สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวกึม สุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ บ่าวกึมกะ มีเมนู ดิสันอีกคือเก่านะครับ หนูหนู หนูหน้า ขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากทางพนมไพรนะครับ ยายแดงจากทางสะโดนะครับ เพิ่นบอกว่า ติดใจ ฝีมือหมกหนูบ่าวกึมมาสั่น เพิ่นเลย ไปหาหนูมา เอามาฝากบ่าวกึมว่าโอ้ย อยากกินหมกหนูอีกพี่กายนี่แซ่บแห้งมาสั่น หมกสู้กินแน่มาสั่นนะ อ่ะขอบคุณขอบคุณนะครับ จัดให้แต่กะบ่รับประกันนะครับว่า รสชาติสิออกมาแบบใดเพราะว่า บ่กล้าซิมนะครับ ก็ แล้วแต่ดวง เทื่อเข้มเทื่อบ่นะครับ บ่กล้าซิมเด้อ สุกแล้วพุ่นละจังสิซิม อ่ะมาเบิ่งกันนะครับคอย เฮ็ดทีละขั้นตอน เอาเครื่องก็แยก เครื่องในนะครับ ออกตัวนี้ เฮาสิซอยใส่เอา คันสับมันสิมุนโพด บ่น่ากินนะครับ อ่ะ สิมาฟักนะครับ ฟักเฮาสิเลือก ใส่ อ้าวบ่บ่ใหญ่แห้งนะครับ จังสิดูกอ่อนนะครับ ฟักฟัก ขั้นตอนนี้ก็สิ โอ้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพื่อความ ละเอียด ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ฟักต้องละเอียด คันบ่ละเอียดยำถือเนี่ยมันเสียอารมณ์นะครับเวลาเรากิน พู้นละ กินเหล้าวัดเป็นกลมพู้นละจั่งสิแล้วฟักนี่ สำคัญแห้งนะครับ ใส่ปีกล้วยครับ ปีกล้วยเพิ่นก็ฝากไว้นำเด้ เอฟ ซี โบราณเพิ่นว่า จั่งแขน ปีกล้วยก็แช่น้ำเกลือแล้วล่ะมันหัก ปีกล้วยเก่ามันก็เลยแหล่ แนวแหล่มันแซ่บ อ่ะนี่ครับ ตำเครื่องแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้ หนู บ่าวกึ่มฟักไว้แล้ว อันนี้เครื่องในมัน เอาบ่ฟักนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ยั่วให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับกับเครื่อง ตัวนี้ก็ใส่เวลาหน่อยนึงคือกัน นี่ เครื่องก็ โอ้ต้องสิหลายๆเนี่ยเด้อเที่ยวนี้ยันบ่หลายปานใดอยู่ อ้าว ปรุงรสจังหน่อยครับอันนี้ ผงนัวโอ้ หลายเติบ อ่ะ พวกเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ น้ำปลาร้านะครับปืด เข้มบ่นี่ ปืดปืด อ่ะ คลุกเข้านะครับ คลุกเข้า เข้ากันซะก่อน อ้าวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ บ่าวกึ่มก็ใส่ ผักนะครับมีต้นหอม อ่ะ ซีลาว นิดหน่อยนะครับ ความเป็นอีสานบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ โอเล่ โอ้เหนียวตุยตุย ขั้นตอนสุดท้ายอีหลีหมกบาน หมกกะ ตามสภาพของใบตองนะครับ บ่าวกึ่มบ่ได้พิถีพิถันเรื่อง ใบตอง พิถีพิถันแต่เรื่องรสชาติ โอ้ย กะสิ อัตราก็สิประมาณนี้นะครับ